บายดีท่านผู้ชม นี่ข้าพเจ้า เดินทางมาตาม ถนน อยู่อุดรเด้ออุดรถนนนี่ยัง อย่างนี้ยัง ข้าพเจ้า จำแล้วก็ลืมลืมแล้วก็จำ ตะโยตะโยตะโยนี่แหละเด้อท่านผู้ชมเด้อถนนนี่แม่นอยู่ต้นหน้าครับสนามกีฬา อุดรเนาะ เนาะ จำบ่มีจื้อเพิ่นว่า จำแล้วก็ลืมลืมแล้วก็จำจำแล้วก็ลืม ถนนสิมุ่งหน้าไปอันนะพุ่นแหละไป ซอดอันนะ วัดโพธิ์ศรีพุ่นแหละแต่ว่าถนนนี้มันถนนซื่อ นั่นนะ
สวัสดีค่ะ
เบิ่งไปเบิ่งไปทางสูง
อ๋อใช่ค่ะเมื่อกี้พอดีกำลัง
ยุทธโยบ่เนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ อยู่ค่ะอยู่คอนโดค่ะ
อันนี้ชุมชนหนองบัว
แอสปาย
ต้นหนองบัวเด้อท่านผู้ชมเด้อสิทางลัดไปหา
ค่ะ ใช่ค่ะสะดวกค่ะ
สิสิ ใส่ทางลัดเพื่อไปซอดหา
ขอบคุณค่ะค่ะ
ไปซอดหา
ค่ะ
อันถนนอัน อันทางเลี่ยงเมืองอุดรเนาะ ทางเลี่ยงเมืองอุดรจากขอนแก่นสิไปหนองคาย นี่นะมื้อนี้เป็นวัน ศุกร์ เนาะ สิงหาคมสองพันยี่สิบสอง ก็คือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ที่ เมืองอุดร จังหวัดอุดรเนาะ อันนี้เป็นเส้นทางลัดเนาะ นี่แหละเส้นทางลัดนี่นะ ก็มีรถจอดแล้วก็ยากสิล่ะท่านผู้ชม เส้นทางอันนี้คันว่ารถบ่มีรถจอดหั่นน่ะมันก็ไปได้สะดวก คันเพิ่นมาจอดแล้วจอดซ้ายจอดขวาแล้วก็ได้ นี่แหละหนทางมันก็ใหญ่อยู่ทางสองเลนน่ะแต่ว่าคันมีรถจอดสองฟากแล้วมันก็เหลือแต่ เหลือแต่ครึ่งเลนนั่นละบาดนั้นน่ะ อืมไปไปทางสูงนี่แหละ ทางลัดมุ่งหน้าไป หาถนนเลี่ยงเมือง เนาะขอนแก่น หนองคายเนาะ หรือว่าขอนแก่นหนองบัวลำพูก็ได้คือกันเนาะ อืมเบิ่งไปเบิ่งไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถนนทางลัด ไปลงไป ไปเบิ่งไปทำสูง อืม ใกล้สิฮอดแล้ว ใกล้สิฮอดทาง เลี่ยงเมืองเนาะเพิ่นกำลังเฮ็ดใหม่ทางเลี่ยงปรับปรุงอัปเกรดใหม่ เนาะ เทคอนกรีตเสริมเหล็กหมดเนาะ ขยายออกอีก ให้เป็นหกเลน แต่ก่อนมันมีแต่สี่เลนได้หกเลน บนสี่แยกก็ได้ แปดเลนหมดแหละ บนธรรมดาก็ได้หกเลนเห็นบ่เพราะว่ามันรถ เที่ยวหลายท่านผู้ชมส่วนหลายเป็นรถขนส่งเทรลเลอร์ เท่าสองล้อนี่ขนส่งสินค้าจาก หั่นแหละ มุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดแต่ละจังหวัดหั่นแหละบ่จังหวัดหนองคายก็จังหวัด หนองบัวลำภูหั่นแหละส่วนหลายก็เป็น หนองคายแล้วเพื่อมุ่งหน้าไป เนาะเป็นสินค้า ระหว่างประเทศข้ามไปสปป.ลาวพุ่นล่ะเห็นบ่นี่แหละเห็นบ่ อันนี้เพิ่นกำลังหนทางเพิ่นยังเฮ็ดบ่แล้ว เนาะมันก็มีการปลอแปลงมีการหยังตื้มบ่แม่นว่าเสริมเติมเนาะ จึงค่อยว่าได้เฮ็ดเวียกตื้มก็มีการเว้น ทางให้กันหั่นนะ จากสามเลนมันก็เหลือแต่สองเลนคือเก่าเพราะว่าเพิ่นกำลังปัวบ่แม่นปัวแปลงดอก ถือว่าเฮ็ดให้มันสำเร็จทาง อันนั้นอาจจะใส่ไฟใส่หยังเนี่ยเบื้องขวามือ เห็นพุดอยู่นี่แหละท่านผู้ชม อ่าเบิ่งไปเบิ่งไปทางสูง นี่ว่านี่แหละรถขนส่ง สินค้าเนาะ รถพ่วงรถเทรลเลอร์ ล้วนแต่แต่เสาสองล้อเบิดละเดี๋ยวนี้นะมันบ่มีแล้วสิบล้อจะหายากแล้ว แล้วยังก็ว่าเสาสองล้อมันรับประกันคันเฮาเทคอนกรีตเสริมเหล็กนี่นะ มันจะค่อยสิรับประกันรับน้ำหนักได้คันเฮาปูอัสฟัลต์คอนกรีตโดนไปมันก็เย่มันก็เพก็เพคือเก่าหั่นนะ อ่าเบิ่งไปเบิ่งไปทางนี้ละถนนทางเลี่ยงเมือง ของอุดรเนาะ สิมุ่งหน้าข้าพเจ้าสิมุ่งหน้าไปหนองคายแต่เส้นทางนี้เป็นอ้อมเมืองอุดรดิ คันไปซื่อเลยจะไปหนองบัวลำพูเนาะมันก็อ้อมกลับมาคือเก่า มันมันเป็นวงแหวนฮะแหละท่านผู้ชม เราจะไปนี่ก็สิไปแซกขัวเพื่อไป หนองคาย เนาะ
โอ้ย แกเงียบ
ถือว่าได้มาตรฐาน แบบว่าบ่แม่นหกเลนได้แปดเลนบ่ได้แถวนี้นะ เพราะว่าเพิ่นสิเอาไว้ให้รถเลี้ยวกลับหั้นนะธรรมดาก็หกเลนเนาะบางบ่อนก็ต้องแปดเลน เพื่อไว้ให้รถเลี้ยวกลับ นี่นะครับสูง ไปเบิ่งไป สูงถนนหนทางเพิ่นก็ได้มาตรฐานสากลระดับโลกพุ่นใดนี่ บ่แม่นระดับ ธรรมดาเด้ สากลแล้วก็ระดับโลกอีก ถือว่า ทันสมัย ในโลกนี้เพิ่นก็นี่แหละก็แม่น ประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่ว่า ถนนหนทางเฮ็ดได้มาตรฐาน ดี ระดับสากลระดับโลกเพิ่นเว้า ว่าเพิ่นเทได้หนาได้สี่สิบเซน คอนกรีตเสริมเหล็กอีก ก็ถือว่าระดับโลกแล้ว มาตรฐาน ไอ เอส โอ เนาะ American Standard นั่นแหละ เบิ่งไปเบิ่งไป สี่แยกเพิ่นก็ ยังบ่ทันแล้วคักเนาะ อาสิเว้าก็ได้ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ แต่ยังอีกห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่นก็สิได้ เก็บเล็มต่างๆทาซอกทาสี ขีดเส้นขีดเส้นนั่นน่ะบางบ่อนมันยังบ่แล้วเด้ข้างหน้าพุ่นยังบ่แล้ว ข้างหน้าพุ่นหลังจากอันสี่แยกนี้ไปมันเป็น มันเป็นขัวเนาะหรือว่าเป็นสะพาน ยาวสมควรใหญ่สมควรเราจะค่อยว่าเฮ็ดมาได้เป็นปีแล้วยังบ่แล้ว ปีปลายแล้วก็ยังบ่แล้วสะพานตัวนั้นหั่นน่ะ เพราะว่ามันสะ
ตัวขายตัวมัน
อันนี้สะพานเบื้องซ้ายเบื้องขวาดิ สะพานเบื้องซ้ายหั่นเบื้องซ้ายแล้วแล้วยังเหลือสะพานเบื้องขวากำลังสิแล้วใกล้สิแล้วนี่ไป หืม
ผ้าปิดปากพระหูสีบัวบ้างข้างหน้าออกหน้าหน้า แล้วหูของปูคุณจะไว้ดีๆนี่นี่ข้างหน้าประบูนี่ สะ ติดเอากาวสองหน้ามาติดใส่ดีๆหูของปูคุณน่ะ
เบิ่งไปเบิ่งไปทางสูงนี่แหละ ว่า แมน ทางสี่แยก
มันเป็นยาง
คันเลี้ยวซ้ายไปมันเข้าไปในเมืองอุดรคันเลี้ยวขวามันจะออกไปพุ่นแหละ ไปอันนั้นพุ่นแหละ อีหยัง อำเภอเมืองอันบ้านดุงบ้านดิ่งพุ่นแหละ เนาะ อันนั้นอีหยังพุ่นละวัดอีหยังวัดคำสะโนดพุ่นแหละ คันเลี้ยวขวาไปนี่คันเลี้ยวซ้ายเข้าไปในเมือง อุดรเนาะนี่ นี่ต่อไปนี่ก็จะเป็นทางเว้นแล้วบาดนี้ ทางเว้น จากสี่เลนมันเหลือเหลือจากสามเลนเนาะหกเลนเนาะ ทางไปนี่สามเลนก็เหลือแต่เลนเดียวแล้วบาดนี้ต่อไป
แม่เงือกเป็นตากุซี่แม่บ่เห็นเลยนะ แต่
นี่ไปลงไปทางสูง ยังบ่แล้วดีเนาะ แล้วก็เบิ่งไปนี่ได้เห็นสถานการณ์หรือว่าสภาพการ ที่เก่าแต่เวลาใหม่นี่แหละ หนทางกับหนทางที่เก่าเส้นทางเพิ่นปรับปรุงใหม่ เวลาใหม่ ถือว่าใกล้สิแล้วแล้วได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละตามข้าพเจ้า เนาะ เบี่ยงเข้าเบี่ยงเข้ามันจากสองเลนก็เหลือเลนเดียวแล้วปัจจุบัน ยังเหลือแต่เท่านี้แหละ บนทางรถไฟแหละ เหยียบทางรถไฟกลายไปน้อยหนึ่งกับแม่นหนทาง อยู่คนยังบ่ทันแล้ว ยังทีบ่แล้วเทื่อบาง บอน ได้แล่นกับผู้ละเลนบาดนี่นะ ซ้ายขวาผู้ละเลน ยากช่วงรางรถไฟนี่แหละ รางรถไฟเฮ็ดสูงกว่าเพิ่นบ่ได้เด้มันต้องเฮ็ด หักลงให้มันซ้ำกับ รถไฟเพิ่นนั่นแหละ อืม คันเราไปซื่อๆขึ้น ถนนยกระดับให้จะไป หนองบัวลำภูเนาะ เขาเจ้าก็สิบ่ไป เจ้าก็สิไป หนองคายคันไปหนองคายก็ต้อง ไปซื้อน้อยหนึ่งเลียบ ทางยกระดับนี้แล้วก็สิเลี้ยวขวา คันเลี้ยวทางยกระดับเลี้ยวซ้ายจะเข้าไปในเมืองอุดรเนาะ ทางวงแหวนนี่ วงแหวนไปไปมันเลี้ยวเลี้ยวซ้ายต้องแม่นเข้าตัวเมืองอุดรโลดเด้ มันวงแหวนดิ ทางเลี่ยงเมืองจะเป็นแบบวงแหวนเนาะ วงแหวน นี่แหละวงแหวนรอบนอกนี่แหละ เจ้าไหนเพิ่นก็สิมันรอบนอกมันก็เป็นในเมืองหมดแล้วเจ้าไหนเพิ่นก็สิเฮ็ดอีกรอบนอกอีกที่สอง อีกหั่นนะ นี่อ่า ค่อยไปค่อยไปทางสูง เลี้ยวขวาบาดนี้ ค่อย ค่อยบังไปทางสูง นี่แหละ อันทางขวามือนี่มัน ถนนทางอุโมงค์ทางลอดเพื่อลอดเข้าไป เนาะเพื่อลอดเข้าไปในเมืองอุดรเนาะอันนี้ออกมานี่ออกมาจากทางลอดจากอุดร น้ำมันได้ซื้อบ่
เออเห็นใครได้ซื้อนี่เนาะ
อ๋อเขาเจ้าสิยุติไปแวะซื้อน้ำมันจักกันเด้อท่านผู้ชม อยู่เบื้องใด
เบื้องไหนเป็นบูจือบ่ เบื้องปะบูบอกเบื้องปอไหม อยู่เมือง
เออแวะซื้อน้ำมุกน้ำมันก่อนเบิ่ง น้ำมันลิตรเท่าใดละ โอ้บ่ได้คำตอบเลยเนาะอัน มันอยู่เบื้องใด
แล้วเบื้องคุณพ่ออ่ะเบื้องปะบู
เขาสิบอก
เนี่ยมันแบบปะบูบ่ค่อยจะขี่ผู้สิโง่
เขาสิซื้องานบอกกับพวกนั้นอีหยังหนึ่งแถมหนึ่ง
น้ำ อัน บี เจ็ด หัน สามสิบห้าจุดห้าห้า ขึ้นราคาอีกแล้วท่านผู้ชม
แล้วก็บ่ฟังใครล่ะ
ขึ้นละลงขึ้นละขึ้น
มันให้บีบเอาตัว เขาบีบแล้วที่อย่างนั้นฝามันเด้ง
เบื้องพอบ่
น้อง ดูที่ใส่น้ำมันให้พี่หน่อยมีไหมเอออยู่ฟังค่อย
อยู่แบบอยู่ฝั่งนี้ ก็บ่เห็นว่ะ
บี เจ็ด
เท่าไหร่
ได้ส่งพันวันน้ำมันขึ้นว่ะ
สองพันบาท
อันจะได้น้ำซื้อเท่าใดได้น้ำหาวะน้องซื้อซื้อซื้อเท่าไหร่ได้น้ำ
นี่ได้น้ำ
หน้าตัวนี้ไม่มีโปรโมชั่นครับไม่ได้ขายครับซื้อสองแถมหนึ่งครับ
บอกคือว่าแม่ซื้อน้ำมันแล้วเพิ่นเอาให้ซั่นดอก
ของบ่มีมัน
บ่มี
อ๋อ
เอาใส่พันบาทก่อน
หนึ่งพันบาทซะนะ
เติมพันหนึ่งครับ
ใส่พันหนึ่ง บีเจ็ดนะ
ขายมันนะครับ
ฮะเอายังบ่ไข่แข็งเลยเขาเถอะ
อยู่ไส
ปะบู
อันซองเบิ่งดูปะบูปะบู
ก๋วยเตี๋ยว
มันอยู่ลุ่มๆนะเออเปิดประตูจึงเห็น
ตัวนี้บ่
มันเป็นน้ำมันถังน้ำมัน
โอ้ย
โอ้ยเจ้าจะเห็ดจังสั้นแม่
อามเอ้ย
อายบ้านอายเมืองมันพ่อ
ใหญ่ละล่าบ่ฮู้นะขับรถขับตลอดว่าจังได๋
มันบ่ค่อยได้ขี่
อ๋อมันหลาย
บ่ค่อยได้ขี่ก็ต้อง
มันหลายคันเด้
จำไว้
เออ บีเจ็ดนั่นแหละ
สี่คันบ่คือกันเด้
เออบ่คือกันก็ต้องจำไว้ เด็กน้อยนะอายุเท่าใดนึงนะกูมันเฒ่าละกูนี่จื้อผู้เดียวกูก็ลืมแล้ว
อายคน
โอ้เฮ็ดคือกับคือเป็นน้องแง่แอนดิวอยู่กูก็เบื่อเด้อาศัยบ่ได้
เลี้ยงแมวนะ
เออเขาขายน้ำมันนี่จักสิเป็นไปแต่ว่าก็บ่ม่อมแม่คือเก่าอีก กูอยากปล่อยอยากวางให้ลูกเฮ็ดนะแต่ว่าลูกบ่เป็นเพราะแต่บนใส่น้ำมันมันก็ยังบ่ฮู้จักนะ
ปะบูฮู้โตปะบูดี
อืม ถ้าฮู้โตแล้วก็เท่านี้แหละ ถ้าฮู้โตว่าตัวเองโง่แล้วก็เท่านี้บ่ให้เฮ็ดหยังก็มีแต่ นี่แหละหากินเอาเองแบบอย่าสู้ทะเยอทะยานเท่านั้น คันฮู้โตตัวเองก็ต้องรับรู้แต่ว่าคันฮู้โตตัวเองแล้วขี้อวดนี่บ่ได้ ต้องยอมรับ แล้วกินนี่แหละกินนะ ห้ากินสิบนี่ไปแล้วก็กิน นี่บ่คิดแล้วอันเจริญรุ่งเรืองบ่คิด ถ้าให้พ่อแม่ตายแล้วจะคิดหยังค่อยจะ นั่น สุดแต่อยากปล่อยอยากวางให้นะผู้ใดก็เพราะผู้นั้นนะ ไผก็อยากวางให้ลูกให้เต้าแต่ลูกเต้าบ่เป็นตาสิแตก ผมใช้ขี่รถ ผมบ่ต้องขี่รถบัดนี้รถงามจ้ะ ขี่รถกระบะโตโยต้าหั่นบัดนี้นะ แนวเด้ฮู้ตัวเองเด้ก็บ่ขี่รถหรูรถหราน่ะขี่มันให้หยัง จะขี่ก็ต้องฝึกตนเองให้มันได้อย่าทุไปเว้าแบบนั้นเว้าแบบอัน อันนี้หั่นคือคือกับว่าฮู้ตัวเองแสดงว่า เขาเอิ้น โง่อวดฉลาด บ่มีความสามารถอยากให้เป็น แล้วอยากให้อยากยิ่งอยากใหญ่มันบ่ได้ ต้องใจกัดฟันกัดสู้มันจื้อบ่จื้อจื้ออีกพุ่นตัว ไปท้อแท้ไม่ให้หยัง ฮอดในนี้นึงก็ยังไปท้อแท้แล้วฝาน้ำมันก็ยังท้อแท้แล้วหยังก็ท้อแท้มันสิเฮ็ดหยังได้ กัดฟันพุ่นน่ะสู้นะกูนี่นะ ลุงทองเนี่ยด่ากูคือหมานี่นะ เฮ็ดแนวใด สมัยกูแต่น้อยสิบห้าสิบหกปี เราด่าเราเพื่ออยากให้มีใจเฮ็ด กูจึงค่อยว่าตัดสินใจได้ไปโซเวียต เอ้าบ่มีความสามารถดิ ภาษานี่แฮ่งขี้ร้ายละยอมรับละ แต่ว่าเฮ็ดแนวใดกูเอาจุดด้อยกูนี่ให้มันเป็นจุดดี ภาษาฝรั่งบ่เก่ง ไปเซ็งก็บ่ได้นำเขา อ้ายนี่เว้าให้ด่าเช้าด่าแลงอยู่มึงมาโง่แท้มาโง่แท้ บ่ได้เถียงเลยมิดอยู่ จนมื้อได้ไปโซเวียตบ่บอกอีก ว่ามีใจ อ้ายจนตื่น เฮ็ดแนวใด จนได้ว่าได้ไป ไปแนวใด
มดแดงยำยาก
ก็ยังว่า
ทัน บ่ทันก็ยืนไป นี่ก็ยาก ไปไป ไปสนามรถนี้ตันอยู่ <laughs> รถอันนี้ยังเป็นตาย้านนี่นะ